เรื่องของการที่ทุกสิ่งทุกอย่างแพงแต่เราเองก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะสนองความต้องการส่วนตัวและส่วนรวมแบบครอบครัวเพราะว่าความอึดอัดที่จะต้องถูกปิดกั้นอยู่ในแต่ในบ้านมาเป็นเวลาถึงสองปีกับโรคโควิด สิบเก้า มันก็เลยทำให้พอได้เวลาเปิดประเทศเชื่อมโยงกันหมด สถานการณ์โควิดคุมได้ในระดับหนึ่ง มาตรการข้อจำกัดในการเดินทางผ่อนปรนลงไปเยอะมากนี่ล่าสุดผ่านสบคไปเมื่อศุกร์ที่แล้วก็เป็นว่า Thailand Pass ของชาวต่างประเทศไม่ต้องจดทะเบียนต่อไปนะฮะส่วนของคนไทยนี่ยกเลิกมานานละ ดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ คนไทยตัดสินใจแห่เที่ยวต่างประเทศและพบว่า เกินกว่าครึ่งหนึ่งเตรียมแผนการท่องเที่ยวได้ดีมากแต่ก็เชื่อว่ากว่าจะฟื้นตัวต้องรออีกสองปีครับ ท่านผู้ชมครับ Europ Assistance นะครับเรียกว่า Europ Assistance เนี่ยก็คือเป็นผู้ให้บริการด้านความช่วยเหลือให้กับบริการลูกค้าในกว่าสองร้อยประเทศซึ่งก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมและก็ข้อมูลทางด้านของการตลาดด้านการท่องเที่ยวระหว่างประเทศเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ถือว่าก็มีชื่อเสียงเลยทีเดียวนะฮะ Europ Assistance เนี่ยเขาก็ทำผลสำรวจออนไลน์ที่มีชื่อว่า Holiday Barometer ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Holiday Barometer ก็คือตัวชี้วัดนะครับหรือว่าจะเป็นเกณฑ์วัด ในช่วงของแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในช่วงของวันหยุดยาวอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็ไปทำสำรวจในสิบห้าประเทศนะและสิบห้าประเทศนี้ก็ได้แก่สหรัฐแคนาดาสหราชอาณาจักรอิตาลีฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์นะครับเยอรมนีออสเตรียโปรตุเกสไทยและออสเตรเลียท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะประเทศสิบห้าประเทศคือเขาไม่ได้ทำผลสำรวจทั่วโลกแต่ทำสิบห้าประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในอเมริกาเหนือยุโรปและก็ค่อนมาทางเอเชียซึ่งปรากฏว่าก็มีไทยและก็ไปทวีปออสเตรเลียซึ่งก็คือประเทศออสเตรเลียนะครับผลสำรวจนี้ทำยี่สิบหกเมษายนถึงสิบหกพฤษภาคมนะครับก็รวมๆสามสัปดาห์ด้วยกันเนี่ยนะฮะและผลสำรวจตรงนี้ปรากฏว่าออกมาอย่างนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้มีคนต้องการอยากจะเดินทางเพิ่มขึ้น นะฮะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วและถามว่าไอ้จำนวนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับสูงกว่าปีหกสอง นะฮะและ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยตั้งใจจะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศในเดือนมิถุนายนจนถึงกันยายนปีนี้เพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบห้า จุดเมื่อเทียบกับปีหกสี่ ตรงนี้ก็ขีดเส้นได้แล้วนะครับ ว่าขณะนี้คนไทยรู้สึกว่าอยากจะออกนอกประเทศ อยากจะแพ็คกระเป๋าเต็มที่ อยากจะไปขอวีซ่า บางคนเนี่ยนะครับพาสปอร์ตหนังสือเดินทางเนี่ยแทบไม่ได้ใช้สองปีเสียหายไปเลยเพราะเดินทางไม่ได้ก็ต้องไปต่อพาสปอร์ตกันใหม่ นะฮะคิดดูสิครับว่า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผลสำรวจเนี่ยนะฮะและเป็นผลสำรวจที่เจาะในประเทศไทยเนี่ยตั้งใจจะเดินทางในมิถุนายนถึงกันยายนเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า จุดก็หนึ่งในสี่เลยนะครับนะฮะดูๆกันแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับปี หกสี่ ซึ่ง หกสี่ เรายังคงอยู่ในภาวะของการอะไรครับล็อกดาวน์และยังไม่เปิดประเทศพรมแดนกันอยู่ถูกไหมฮะจูเลียริกเป็นหัวหน้าฝ่ายการเดินทางระหว่างประเทศของ Europ Assistance Group เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นเรื่องความตื่นเต้นอารมณ์ความรู้สึกของนักเดินทางเนี่ยกลับมามีเพิ่มขึ้นจนสูงกว่าในช่วงก่อนจะเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นตัวชี้วัดไกลๆซะด้วยซ้ำไปนะครับออพอไปเปรียบเทียบ ในผลสำรวจเนี่ยเขายังมองว่านักท่องเที่ยวเนี่ยตั้งงบประมาณการเดินทางปีนี้สูงกว่าปีหกสี่ด้วยโอ้ นะกล้าจ่ายฮะนะ แล้วก็จะแพงเท่าไหร่ก็ยังกล้าจ่ายกล้าตั้งซะด้วยซ้ำไปนะฮะคนอเมริกันตั้งใจที่จะเพิ่มค่าใช้จ่ายอีก สี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ นะครับในขณะที่งบประมาณทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐอันนี้คือเฉลี่ยนะฮะค่าเฉลี่ยของการที่จะเดินทางออกไปนอกประเทศจากผลสำรวจทั้งหมด สิบห้า ประเทศของ Europ Assistance เนี่ยมันมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐแต่คนอเมริกันบอกว่าอยากจะเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก สี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางจากผลสำรวจนี้เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสี่ โอ้ คงอึดอัดไม่ได้ใช้เงินมานานนะครับ <laughs> แล้วก็เลยคงว่าอ่ะเท่าไหร่ก็จ่ายตั๋วแพงก็เอาเดินทางยากลำบากแค่ไหนก็เอาเครื่องบินเที่ยวบินมีไหมก็จะจ่ายหาชั้นที่นั่งให้แบบดีๆด้วยเนี่ยครับประมาณนี้นะฮะในยุโรปเนี่ยนะครับปรากฏว่างบประมาณช่วงวันหยุดเทศกาลจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ยูโรนี่ก็บวกขึ้นมา สองร้อยยี่สิบ ยูโรนะขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับดูของคนไทยดีกว่าผลสำรวจนี้บอกว่างบประมาณวันหยุดที่คนไทยตั้งใจจะจ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นจากปี หกสี่ เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มเยอะนะฮะโอ้แสดงว่าคนไทยนี่อึดอัดหงุดหงิดน่าดูนะครับในช่วงที่เจอโควิด สิบเก้า หรือถูกล็อกดาวน์เนี่ยนะฮะ สำหรับประเด็นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับนะหลังจากที่ระดับความกังวลทั่วโลกลดลงจากปีที่แล้วเนี่ยโดยเฉพาะการวางแผนเดินทางและพักผ่อนเนี่ยนะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของชาวยุโรปและ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันบอกว่าโควิด สิบเก้า มีผลกระทบต่อการเดินทางเออก็อยู่ในระดับเกินครึ่งนะฮะทีนี้คนไทย คนไทยพบว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลือกจะเที่ยวอย่างระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงบางประเทศที่จะไม่ไปด้วยแต่ระดับความระมัดระวังได้ลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับปี หกสี่ นั่นไง เห็นไหมครับ ถึงได้บอกว่านาทีนี้เนี่ยนะฮะไอตอนกลัวเราก็กลัวจริงๆนะฮะแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างชนิดที่เต็มที่เลยนะฮะใครไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็โดนดราม่าไปนะครับแต่แต่พอตอนที่เริ่มไม่กลัวเนี่ยนะครับทั้งๆที่โควิดยังมีอยู่ และโควิดก็ยังมีทรายของการควบคุมอยู่ในระดับหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้หายไปซะเลยเนี่ยนะครับความกลัวเราก็หายไปซะดื้อๆแล้วก็พร้อมที่จะไม่มีระยะห่างอีกต่อไปนะครับถ้าดูจากผลสำรวจตรงนี้เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยนะครับพบอย่างนี้ครับว่า ประเทศไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวของชาวไทยเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมในการเตรียมแผนการเดินทางล่วงหน้าได้ดีในอันดับต้นๆของผลสำรวจ สิบห้า ประเทศ โอ้โหนี่แสดงว่าวางแผนไว้แบบเรียบร้อยและดีทีเดียวนะครับต้องการอยากจะเดินทางกันอย่างเต็มที่แต่พอไปถามเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นตัวของภาคธุรกิจการท่องเที่ยว ในขณะนี้ซึ่งได้รับผลที่กระทบรุนแรงจากโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับผลปรากฏอย่างนี้ครับส่วนใหญ่มองว่าครึ่งหนึ่งของประชากรในกลุ่มประเทศเหล่านี้ใน สิบห้า ประเทศที่เขาทำผลสำรวจเนี่ยนะฮะบอกว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวจะกลับมาเป็นปกติต้องรอไปถึงปี สองห้าหกเจ็ด ตอนนี้เราอยู่ หกห้าแสดงว่าเราต้องรออีกประมาณร่วมๆเกือบสองปี หรือแย่ไปกว่านั้นคือ อุตสาหกรรมธุรกิจท่องเที่ยวไม่มีวันฟื้นกลับมาเลยครับ อันนี้น่าสนใจ นะเพราะว่าแสดงว่ามุมมองที่บอกว่าภาคการท่องเที่ยวจะกลับมาฟื้นตัวในปี หกหก เหมือนอย่างที่ส่วนใหญ่ภาคอุตสาหกรรมเอกชนเขาจะมองอย่างนั้นนะฮะอุตสาหกรรมเอกชนที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวเขาจะมองมันจะฟื้น หกหก เนี่ยแต่ถ้าไปถามคนท่องเที่ยวจริงๆกับประชาชนแบบปลายน้ำตรงนี้เลยเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นปี หกเจ็ด หรือไม่กลับมาเลยซะด้วยซ้ำไปนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกผลสำรวจหนึ่งซึ่งก็คงจะได้เห็นว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนที่อยากจะท่องเที่ยวตอนนี้แม้เราประเทศไทยเองคนไทยเองก็อยากจริงๆในการที่จะเดินทางไปนะครับ